น้ำในบ่อปลาดุกเสียนะครับ แล้วถ้าหากเราไม่มีน้ำเปลี่ยน จะทำยังไงครับ โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนน้ำ แล้วให้น้ำกลับมา เหมือนเดิมนะครับ ไปดูกันครับ อย่างบ่อนี้นะครับ เมื่อก่อนนะครับ น้ำเสียมากนะครับ น้ำดำคือดำดำปีเลยครับดำ ดำเหมือนน้ำเน่าว่างั้นนะครับ แล้วมีกลิ่นเหม็นมากครับ พอ ไม่ต้อง มาใกล้บ่อครับ อยู่ <laughs> ขับรถเฉียวๆก็โอ้โหเหม็นมากครับน้ำบ่อนี้ แล้วทีนี้พอน้ำเสียปลาก็ มันก็เริ่มไม่กินอาหารนะครับ นี่อันนี้น้ำเริ่มแดงนะครับ น้ำเริ่มแดงนะครับนี่ครับ ทำยังไงครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ นี่เลยครับ บางคนก็รู้จักนะครับ ส่วนมากทุกคนก็รู้จักนะครับ มันคือ EM นะครับ ผมใช้ EM นะครับ สาดลงไปในบ่อครับบ่อนี้นะครับ จำนวนนะครับ 80 ลิตรนะครับ ส่วนไอ้นี่เราก็ อันนี้เป็นหัวเชื้อนะครับ หัวเชื้อขนาด 1 ลิตรนะครับ เราต้องไปทำการขยายเอาเองนะครับ ส่วนวิธีการขยายในสูตรของผมครับ เพื่อนๆกดเข้าไปดู คลิปย้อนหลังได้ครับ เดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์ไว้ท้ายคลิปนะครับ ดูที่ end screen ท้ายคลิปนะครับ คือ อันนี้ครับ EM นะครับ ขนาด 1 ลิตรนะครับ ขยายได้ประมาณ 100 ลิตรนะครับ สูตรของผมนะครับ แล้วของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วพอเราขยายแล้วนะครับ ขยาย EM ทิ้งไว้ประมาณอย่างน้อยครับ อย่างน้อยให้ได้ 7 วันนะครับ ผมเคยทำครั้งหนึ่ง 3 วันครับ ตั้งไว้ 3 วัน 5 วัน ลองเอามาสาดดูมันไม่หายครับ น้ำเสียมันไม่หาย ทีนี้ รอบ 2นะครับ ผม ขยาย EM แล้วก็ตั้งไว้ 7 วันนะครับ เอามาสาดนะครับ 80 ลิตร 3 วันนะครับ เห็นผลเลย น้ำจะเริ่มจากสีดำนะครับ น้ำจะเริ่มจาง เริ่มจางเริ่มสีเริ่มจางครับกลายเป็นสีแดงนะครับเรื่อยๆแล้วกลิ่นก็คือกลิ่นเหม็นนี่จะหายไปเลยครับไม่มีเลย แล้วปลาก็จะ กลับมากินอาหารเหมือนเดิมนะครับ กินอาหารเท่าเดิม ก่อนที่น้ำจะเสียครับ แต่ สำหรับใครที่ มีแหล่งน้ำที่พอจะเปลี่ยนน้ำได้ถ่ายน้ำได้ก็ แนะนำให้ถ่ายน้ำดีกว่าครับเปลี่ยนน้ำดีกว่า อันนี้แต่ว่าบางคนเขาไม่มีแหล่งน้ำเปลี่ยนใช่ไหมครับ ก็ต้องใช้วิธีนี้นะครับ ถ้าคนที่จะเปลี่ยนน้ำนะครับดูดออกสักครึ่งหนึ่ง หรือว่าเศษ2/3แล้วดูดน้ำในบ่อเก่าในบ่อออกนะครับสักเศษ2/3หรือว่าสักครึ่งหนึ่ง แล้วก็เติมกลับไป ปลาดุกนะครับปลาดุกถ้ามันได้น้ำใหม่มันจะโตไวนะครับ แต่นี่เราใส่ EM แล้วบำบัดน้ำกลับมาเหมือนเดิมมันก็เหมือนได้น้ำใหม่นั่นแหละครับ นี่ครับ ในบ่อนี้ เยอะครับปลาแน่น <laughs> ปลาแน่นน้ำก็เลยเสียนะครับ ลง EM ทีเดียวรู้เรื่องเลยครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ถ้าหากเพื่อนๆชอบหรือได้ความรู้นะครับ ไม่มากก็น้อยก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับกดติดตามไปด้วย คนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็กดติดตามไว้นะครับ เพื่อที่ ท่านจะไม่พลาดนะครับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงให้ท่านเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ